ผมพลชัยนะครับเป็นเจ้าที่ส่งเสริม ศูนย์พระบาทห้วยต้มนะครับ ตอนนี้ก็จะได้มาแนะนำไม้ผลอีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นผลผลิตของศูนย์นะที่กำลัง จะส่งเสริมเกษตรกรนะครับ อันนี้เรียกว่า Capegooseberry นะฮะ เป็นไม้ผลขนาดเล็กนะครับ ที่รับประทานสดได้นะครับ ก็ สามารถเอาไป ปั่นเป็นน้ำได้นะครับ กินรับประทานสด อีกอันหนึ่งก็สามารถเอาไปเป็นของฝากของชำให้กับ เพื่อนต่างถิ่นได้นะครับ ตอนนี้เป็นไม้ผลที่กำลังนิยมมันอยู่นะครับ ตอนนี้ทางศูนย์นะครับกำลังทดสอบนะครับ ทดลองส่งเสริมให้กับชาวบ้านนะครับ แปลงที่ปลูกตอนนี้ก็จะเป็นแปลงสาธิตนะครับ ที่จะให้กับเกษตรกรได้มาเรียนรู้นะครับ กับเรานะครับผม ผลนะครับ จะมีอยู่2เกรดนะฮะ ถ้าลูกโตๆอย่างนี้ก็เป็นเกรดเอ็กต้านะครับ ก็ราคาก็จะตกอยู่กิโลละ85 บาทนะครับ ถ้าลูกเล็กกว่านี้ก็จะประมาณ75 บาทนะครับ ก็ น้ำหนักก็ดีนะครับ แต่ว่าฤดูการผลิตเนี่ยจะ ไอตัวนี้ที่พระบาทห้วยต้มเนี่ยจะผลิตเป็นช่วง หน้าหนาวนะครับ จะเป็นฤดูการผลิต นะครับผลผลิตนี้ก็จะ ส่งขายในร้านของดอยคำนะครับ กับส่งให้กับลูกค้าที่ต้องการที่จะรับประทานนะครับ ครับผม
เดี๋ยวดูเม็ดมันอีกที อันนี้เกรด A
อันนี้เป็นเกรด2ฮะ
2กิโลเท่าไหร่มันมีกี่เกรด
นี่ อาจจะมีอยู่2เกรดนะครับ แล้วก็อีกเกรดหนึ่งก็คือจะ เป็นผลที่แตกนะครับ ก็จะออกครับผม เราจะเลือกเกรดที่มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ส่งให้กับตลาดของเรานะครับ
ร้านดอยคำ
ครับผม
กิโลละ เกรด A
ตอนนี้ที่เราขายนะครับ ที่ทางโครงการเนี่ยคืนเงินให้กับลูกเกษตรกรประมาณ85 บาทนะครับ เราก็คิดค่าการจัดการประมาณ 5-6 บาทกับค่ากล่องนะครับ ครับผม
แต่เกษตรกรได้แน่นอน85 บาท
ได้แน่นอน
ต่อกิโลกรัม
ครับผม
ตอนนี้ส่งเสริมไปกี่รายแล้ว
ตอนนี้มีเกษตรกรที่ เอาไปปลูกก็1รายนะครับที่เอาไปปลูกตอนนี้นะครับ
เพราะเราเพิ่งทดลองไปมันใช้เวลานานไหมในการทดลองครั้งนี้
ก็จะใช้ระยะเวลาการปลูกนะก็ประมาณ3 เดือนนะครับก็จะเก็บผลไอ
3 เดือน ตั้งแต่
ตุลา
กล้า
แล้วปลูกตุประมาณตุลามา
ตุลาพฤศจิกาธันวาตอนนี้เรามกราปีใหม่
ครับ ครับ ก็เก็บผลผลิตมานะ
ก็เก็บผลผลิตได้แล้ว
ครับ
ตั้งแต่เดือนมกรา
ครับ ก็เก็บจริงๆก็เก็บประมาณ ปลายเดือนธันวามาแล้วนะประมาณ2 เดือนครึ่ง ก็ให้ผลผลิต
ชื่อมันเรียกว่าอะไรนะ
Capegooseberry ฮะ
เคปครุฑ
เบอร์รี่
เบอร์รี่
ครับ
นะฮะลูกเป็นอย่างนี้
ถ้าเป็นที่เราเลือกกันก็
คล้ายๆกับ
ระฆังทองฮะ
ลูก คล้ายๆกับลูกเฟื่องฟ้า
ลูกทงเทง ใกล้
คล้ายๆดอกเฟื่องฟ้า
ครับ ครับใกล้เคียง
นะฮะ แต่ตูม
ครับ
แล้วข้างในมีผล
ครับ
อยู่ข้างใน
ครับ
ตอนที่จะเก็บเกี่ยวจะเริ่มเหี่ยว
ก็เลือกดูที่ เป็นสีเหลืองฮะ
ที่เป็นสีเหลือง
ครับ
ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็แกะออก
ครับ ครับ
ครับถ้ารับประทานสดก็ทานได้เลย
ทานได้เลย
แต่ส่วนใหญ่แล้วพวกชาวต่างชาติหรือว่า เวลาส่งออกพวกฝรั่งเขาใช้ทำอะไร
อันนี้ก็ไปรับประทานสูตรด้วยก็ไปปั่นน้ำ เป็นกินน้ำมันนะฮะ
เป็นน้ำผลไม้
ครับก็เป็นผลไม้เพื่อสุขภาพอีกชนิดหนึ่ง
นั้นมีรสชาติเป็นลักษณะ
จะหวานหวานอมเปรี้ยว
หวานอมเปรี้ยวนะครับ
ครับ
เกรด A 85 บาทที่เกษตรกรจะได้รับ
ครับผม
เกรด B เท่าไหร่นะ
ประมาณ75ครับ
ลดลงไป10 บาท
ครับ
นะครับไม่รวมค่าจัดการละอันนี้หักทางโครงการหลวงได้หักค่าบริหารจัดการไปหมด
ครับ
ประมาณ6 บาท
ครับค่าน้ำมันรถค่าการขนส่งให้กับเกษตรกร
นะครับ ครับ
ว่าทุกอย่างเป็นต้นทุนในการผลิตหมด ครับ
อันนี้เป็นการส่งเสริมให้กับเกษตรกรแถบ พระบาทห้วยต้ม
ครับ
นะครับเริ่มต้นในปีนี้ปีพ.ศ.
ครับ
2554 คาดว่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่ จะช่วยเหลือให้เกษตรกรพ้นจากความยากจนได้นะครับ
ครับ
ประมาณเท่าไหร่นะ
การให้ผลผลิตก็ประมาณ2 เดือนครึ่งถึง3 เดือนนะครับ
ถ้านับเป็นวันก็ประมาณ
70 วันนะฮะ
70 วัน
ครับ
นะครับ คาดว่าจะเป็นพืช ตัวสำคัญเลยสำหรับที่นี่
ครับ
แต่ก็เห็นมีโรครบกวนอยู่บ้างเนาะมี
ก็มีครับพวกโรคแมลงก็มีอยู่
แมลงเจาะ
ครับ ก็พวกหนอนกับไอ้พวกเพลี้ยไฟก็อันนี้จะเป็นประจำเป็นแมลงที่ ประจำของพืชตระกูลนี้อยู่แล้วนะครับเราต้องป้องกันตลอดแต่ถ้าเก็บผลผลิตแล้วก็ไม่สามารถที่จะ พ่นสารเคมีได้เนาะเพราะเราคำนึงถึงเรื่องคุณภาพของผลผลิตเพราะว่าเราต้องการให้ ผลผลิตเนี่ยปลอดภัยจากสารเคมีปลอดจากสารเคมีนะครับก็มีเสียหายบ้างว่าบางส่วนครับผม
แต่คำนวณแล้วก็ยังได้กำไร
ก็น่าจะได้กำไรนะครับ
ไม่ ครับ
ตอนนี้การเรื่องผลผลิตเราจะขนส่งโดยรถของศูนย์นะครับ ไปจำหน่ายที่ เอาไปส่งที่ขั้นบรรจุก่อนก็จะมีส่วนกลางรับเอาไปจำหน่ายอีกทีหนึ่งนะครับเราก็จะทำงานเป็นส่วนๆไป ส่วนของเรานี่ก็จะทำเรื่องการส่งเสริม ให้กับชาวบ้านผลผลิตที่ได้มาแล้วก็คุยกับตลาดข้างล่าง ถ้าเราเก็บผลผลิตเสร็จปุ๊บแล้วก็ packing ตามสเปคที่ตลาดต้องการ แล้วก็ขนส่งโดยรถของศูนย์นะครับรถธรรมดา ก็ส่งไปที่ขั้นบรรจุก็จากนั้นตลาดก็จะเป็นฝ่ายจัดการต่อไป ครับผม
สำหรับคนที่ดูวิดีโอนี้อยู่เนี่ยเขาจะไปซื้อได้ที่ไหน
ตอนนี้นะครับก็ไปสามารถไปซื้อตามร้าน ของโครงการหลวงนะฮะร้านดอยคำครับผม
ก็มีไม่ทุกจังหวัด
ไม่ฮะก็จะมีที่เชียงใหม่ มีที่ฝางแล้วก็มีที่กรุงเทพนะฮะตามสาขานะฮะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าโครงการหลวงไปเปิดสาขาที่ไหนบ้างนะครับ
ทำหน้าที่ส่งเสริมการปลูกอย่างเดียว
ครับ
นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราคงได้เห็นพืชตัวใหม่ๆที่ เป็นพืชที่น่าสนใจที่เกษตรกรสามารถที่จะ ลืมตาอ้าปากได้นะครับเมื่อเข้าโครงการหลวงนะครับ